ลูกน่ารักแก แกน้ำไหลอยู่เหมือน ลูกทอโอ้ยไงเป็นสาวเลยมานอนกอดแม่ ก็คือเป็นอุลตร้าแมน เป็นว่าเราเป็นนอนแล้วไปสองนอนกอดผู้ใดมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับวันนี้ก็จะพาท่านไปชม ข่าวสารของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ตอนนี้กำลังมีข่าวเกลียวกราวด้วยนะครับหลังจากที่ มีปัญหานางเอกสาวน้อย นางเอกสาวที่อายุน้อยที่สุดลามอำลาเสียงวิหคไป แล้วก็ข่าวก็มีเรื่องของการ คนทะเลาะกันไปเล่นแล้วก็ยิงปืนบุกเข้าไปไปหลังเวที พายุ ไม่ใช่ครับรถไปเกี่ยวสายสลิงอะไรทำนองนี้เยอะแยะมากมายที่ระดมพรั่งพรูขึ้นมา ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงในหมอลำเสียงวิหค มีทั้งเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีมีทั้งเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ก็เป็นเรื่องปกติของคนเราจะต้องมีสุขมีทุกข์ปะปนกันไป ไม่มีใครที่ประสบเฉพาะความสุขในตลอดชีวิตคนเรามันจะต้องมีความสุขและความทุกข์ปะปนกันไปเพราะผมเคยพูดเอาไว้แล้วว่าคนเรานั้นมันจะต้องมีสุขมีทุกข์เป็นของคู่กายเพราะเรามีเพื่อนชื่อว่าไอ้สุขกับไอ้ทุกข์อยู่คู่กันกับเรา เวลาไอ้สุขมาไอ้ทุกข์มันก็หนีเวลาไอ้ทุกข์มาไอ้สุขมันก็หนีไอ้สุขกับไอ้ทุกข์มันเปลี่ยนแปลงกันมาเยือนเราทีละคน มันไม่เคยมาพร้อมกันสักทีนี่เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ วันนี้เราก็มาดูซิว่าเขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในวงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรบ้าง ท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงเขาก็ได้นางเอกน้อยคนมาใหม่นางเอกฝึกหัดนางเอกสำรองนางเอกอะไรก็แล้วแต่ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ขึ้นเวทีหมอลำเสียงวิหคไปแล้วหลายครั้งหลายครา นั่นก็คือเขาได้น้องยูกิ อรุโณทัยเป็นคนบ้านสามพร้าว อำเภอเมืองอุดรธานีนี่เองคุณพ่อก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนกับคุณนกพงศกรของเรา นะครับตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้ว หลายคนก็ได้ฟังซุ่มฟังเสียงของน้อง ยูกิแล้วว่าโอ้โหสิบสามปีนี่ก็มหนึ่ง นะครับ ก็คงจะกำลังเปลี่ยนแปลงระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ คนก็ไปหลายคนก็ไปดูแล้วโอ้โหเห็นน้องเขานี่น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆนะครับอันหนึ่งก็บทบาทของผู้ใหญ่คือแสดงความสามารถอีกบทบาทหนึ่งก็คือเป็นเด็กในอ้อมกอดของคุณแม่ น้องยูกิ อรุโณทัยก็มีคุณแม่ตามไปทุกที่ที่มีการแสดง แต่ว่ามันก็มีเรื่องเรื่องการคอมเมนต์ในหน้าเพจของ น้องยูกิ อรุโณทัยว่าจะเป็นคอมเมนต์อะไรเรามาตามกันดูนะครับ ผมก็ไปดูเพจของยูกิ อรุโณทัยเขาบอกว่าขอบพระคุณพี่เชอรี่มากๆนะคะ ก็เด็กน้อยตาดำๆคนหนึ่งที่มีความฝันอยากจะเป็นศิลปินหมอลำที่ดีมีคุณภาพ เหมือนพี่ๆเขาถึงหนูจะไม่เก่งแต่หนูก็จะพยายาม และฝึกฝนพัฒนาตนเองให้เป็นศิลปินที่ดีมีคุณภาพให้ได้ค่ะ นี่ก็เป็นคำพูดของเด็กน้อยวัยสิบสามโพสต์เข้าไปในเพจของยูกิ อรุโณทัยแฟนเพจ เอาทำไมเขาถึงโพสต์แบบนี้เราก็ตามไปดูซิว่าเขาไปแชร์โพสต์ของคุณเชอรี่ มา คุณเชอรี่โพสต์บอกว่าฟังนะต่อไปอย่าให้เห็นคอมเมนต์ใคร ที่ทำร้ายเด็กคนนี้อีก น้องแค่อายุสิบสามเดินเข้ามาในช่วงที่ทุกอย่างกำลังแย่ น้องยังไม่มีเวลาฝึกฝนอะไรเลย ด้วยหน้าที่ของน้องก็ต้องพร้อมกระโดดขึ้นเวทีการทำการแสดง ซึ่งแต่ละงานที่ไป คนดูก็เยอะ สำหรับเชอรี่นะน้องเก่งแล้วสำหรับเด็กที่ยังไม่ได้ถูกฝึกฝนมาเลย แต่น้องก็ทำได้ดีในทุกๆพื้นที่ ที่ไปที่ไป คนดูมามากมายที่ชื่นชอบน้อง เพราะฉะนั้นหากคุณใจแคบก็เชิญออกไปอยู่ตรงจุดของคุณ ใครดีใครเก่งก็อย่าเอามาเปรียบเทียบกันอีก นิสัยไม่ดี คนเราจะให้ดีจะให้มีดีเหมือนกันเก่งทุกเหมือนกันทุกอย่าง คงเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ขนาดคุณเองยังมีความคิดที่ไม่เหมือนใคร อย่าให้ต้องพูดแรง คุณชอบใครก็ไปเชียร์คนนั้น ในพื้นที่ของคุณแต่อย่ามาแซะ เปรียบเทียบกันเข้าใจตรงไหมคะ <coughs> นะครับเมื่อโพสต์นี้ออกมาก็มีคนกดไลค์สามร้อยสี่ แล้วก็มีคนความเมนต์คอมเมนต์มาถึงที่หนึ่งร้อยคอมเมนต์ นี่ก็เป็นของคุณเชอรี่ได้โพสต์เอาไว้ เกี่ยวกับน้องยูกิ อรุโณทัย ก่อนอื่นผมก็จะมาดูเรื่องคงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้องยูกิ อรุโณทัยนี่ก็คงจะมีการโพสต์ เอ่อก็คงจะมีมาคนมาคอมเมนต์เปรียบเทียบระหว่างน้องยูกิ อรุโณทัยกับยูกิ เพ็ญผกา นะครับซึ่งน้องของคนนี้เขาก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งไม่ได้ทำอะไรกันเลย นะครับไม่รู้จักกันด้วยซ้ำไปเพราะคนหนึ่งลงไปแล้วคนขึ้นมาใหม่ก็ยังไม่ได้เจอหน้าค่าตากันเลย แต่ก็มีกองเชียร์สองฝ่ายมาแล้วทั้งๆที่คุณนกพงศกรเขาก็บอกว่า จะรักนกพงศกรเช่นไรก็ให้รักยูกิ เพ็ญผกาเช่นนั้นเพราะว่าเราต้องให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายคนดีก็คนไปคนอยู่ก็ให้ปีมีชัยคนไปก็ให้มีโชค นะครับ ผมก็จะมาให้พาเราไปชวนดูมาแปลชื่อก่อน คนหนึ่งชื่อยูกิอรุโณทัย คนหนึ่งชื่อยูกิเพ็ญผกา เห็นเขาบอกว่าอยากให้เปลี่ยนชื่อยูกิ ทำไมชื่อมายูกิเหมือนกัน คนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปี คนหนึ่งอายุสิบสาม ทำไมชื่อยูกิเหมือนกัน โอ้ท่านผู้ฟังครับคนชื่อเหมือนกันเยอะแยะเลยอย่างเช่นนายสงกรานต์ นายมีนายมานายบุญอย่างเนี้ย คนพวกนี้มีชื่อเหมือนกันเขาก็จะไปถามว่ามีไหนมาไหนบุญไหน อ๋อพ่อใหญ่มี่นั่นนะหลานพ่อใหญ่มานั่นนะ เออเหรียญพ่อใหญ่บุญนั่นนะเขาก็จะต่อกันประมาณนี้คนชื่อประเภทนี้ก็จะมีชื่อตรงกันเยอะแยะมากมาย แต่ว่านามสกุลเขาไม่เหมือนกันยูกิอรุโณทัยกับยูกิเพ็ญผกา ยูกิเพ็ญผกาก็คงจะเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญ เเขามีผิวพรรณผ่องใสดังวันเพ็ญ เเขาเปรียบเทียบผู้หญิงเหมือนจันทร์เพ็ญ นะครับก็แสงแสงส่องสว่างกลางเวหาน่าดูน่าชม นะครับนวลสีนวลผ่องแสงจันทร์นวลผ่องลาภาพราวเพื่อดังทอง เมื่อมองแล้วสุกุรา นี่เห็นไหมเพลงเขาร้อง เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นอาราม หน้าผาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นหนอยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนาเห็นไหม เขาร้องเขาเรียกว่าคนหนึ่งชื่อว่ายูกิเพ็ญผกาเปรียบเสมือนดวงจันทร์ในวันเพ็ญ มาดูชื่อของยูกิอรุโณทัยดูซิ ยูกิอรุโณทัยนี่เขาบอกว่าอรุโณทัย ก็หมายถึงดวงอาทิตย์อรุโณทัยก็แปลว่าแสงอาทิตย์ในยามเช้า แสงอาทิตย์ในยามเช้ามันจะแสงอาทิตย์อ่อนๆยังไม่ร้อน นะครับเหมาะสำหรับที่เราจะไปตากได้รับวิตามินดีให้แก่ผิวพรรณร่างกาย แต่ว่า ดวงอาทิตย์นี่จะมีพลังในตัวเองเขาเรียกว่าดวงอาทิตย์เขาเรียกว่าดาวดาวดาวฤกษ์ ส่วนดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์ดาวเคราะห์จะต้องรับแสงจากดวงอาทิตย์ ถ้าเราจะเปรียบเทียบก็คือโอ้พลังแห่งน้องยูกิอรุโณทัยนี่เยอะแต่ยังไม่ได้เปล่งแสงเพราะเพิ่งอรุโณทัย แต่ถ้าเมื่อไรเขาเคลื่อนตัวขึ้นไปอยู่บนเคลื่อนตัวขึ้นไปถึงเวลาเที่ยงวันเมื่อไรแสงเขาก็จะเจิดจรัส เจิดจ้า สามารถที่จะ แม้ดวงจันทร์จะอยู่ข้างๆก็มองไม่เห็นดวงจันทร์เพราะว่าดวงอาทิตย์จะข่มแสงจันทร์เอาไว้เพราะดวงจันทร์จะต้องได้รับแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ถึงจะเปล่งประกายบนท้องฟ้าในนภาได้นี่ไม่ใช่ว่าเข้าข้างยูกิอรุโณทัยนะครับแต่คำแปลของมันเป็นอย่างนี้ยังไงครูเนาก็รักยูกิเพ็ญผกาเหมือนลูกสาวยูกิอรุโณทัยก็ยังไม่เห็นหน้าคาตาเพราะยังไม่ได้ไปชมแต่ดูแล้วก็รักเหมือนเดิมเพราะว่า เรารักนกพงศกรเรารักหมอลำเสียงวิหค เราเรียกว่า love me you love my dog ถ้าคุณรักใครคุณคุณก็ต้องรักเขา คุณก็ต้องรักแม้กระทั่งสุนัขของเขา นั่นก็คือเวลาผมรักนกพงศกรรักหมอลำเสียงวิหคใครเข้ามาสู่วงการเราก็ต้องรัก เช่นเดียวกันเพราะว่าเขามาร่วมงานกัน คนคนอื่นเหมือนกันนะครับไม่ใช่เราจะรักเฉพาะวงนี้เราก็รักทุกวงนั่นแหละรักศิลปินทุกคนนะครับที่เป็นคนดีมีความสามารถเรารักทุกคนเพราะเรารักคนดีแม่แม่พี่พี่น้องๆที่เป็น เอฟ ซี เราก็ต่างรักคนดี นะครับเมื่อยูกิอรุโณทัยผมแปลชื่อให้แล้วว่าคนหนึ่งเป็นแสงอาทิตย์คนหนึ่งเป็นแสงจันทร์แสงจันทร์นวลผ่องอีกคนหนึ่งก็เป็นแสงอาทิตย์รุ่งอรุณทุกคนก็ต่างรอรุ่งอรุณวันใหม่อรุณโบกฟ้านกกาโบยบินออกหากินอารมณ์แจ่มใส พวกเราฟังไหมครับพอได้รับแสงอาทิตย์แล้วนกกาก็ได้ออกหากินอารมณ์ก็แจ่มใสผู้คนก็รับแสงสว่างวัวควายช้างมาก็ออกไปทำมาหากินกัน นะครับในเวลากลางวัน นี่ก็เป็นเรื่องของที่เราเอามาเปรียบเทียบกันให้ดูว่า Love me you love my dog เมื่อ หมอลำเสียงวิหคเขารักใครเราก็ต้องรักบุคคลเหล่านั้นด้วย เรามาดูไปเรามาดูหลังจากที่โพสต์นี้โพสต์ขึ้นมาก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าน้องเก่งนะแม่ยังหลงรักน้องเลย นะครับยูกิอรุโณทัยไม่ได้ผ่านมาเวทีเจนจัดมาเหมือนกับยูกิเพ็ญผกานะครับเราเพิ่งจะเห็นประวัติของเขาแต่ยูกิเพ็ญผกาเขาร้องเพลงมาตั้งแต่อนุบาลเขามีประสบการณ์มาเยอะคนกำลังฝึกเดินเหมือนกับดวงจันทร์ในเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่กำลังรุ่งอรุณจะให้แสงสว่างเจิดจ้าเหมือนดวงอาทิตย์ในเวลากลางวันก็ไม่ได้ผมเชื่อว่าอายุแค่นี้ ขึ้นไปแสดงบนเวทีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเมื่อวันหนึ่งโดนนกพงศกรขัดเกลาขัดสีชวีวัน สั่งสอนอบรมกลอนร้องกลอนลำการแสดงผมก็จะว่าเขาจะเป็นดวงอาทิตย์ในตอนเที่ยงวันที่สามารถส่งประกายนะครับไม่ทำให้ดวงดาวอื่นๆก็ไม่สามารถที่จะมาแข่งดวงอาทิตย์ที่อยู่บน เวหาในเวลากลางวันได้ น้องเก่งแค่นี้เยอะแค่นี้น้องขึ้นเวทีครั้งแรกทำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากค่ะปั้นเป็นนางเอกได้เลยผมก็คิดว่านกพงศกรเขาคงจะคงปั้นเป็นนางเอกสำรองไว้ต่อจาก นางเอก รูปหล่อของเรานะครับแพรวธิดาของเรานี่แหละมันจะต้องมีคน รุ่นพี่รุ่นน้องปั้นไว้หลายๆรุ่นเขาเรียกว่าจากรุ่นสู่รุ่น หนูทำได้แน่นอนค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วสิ่งไหนฟังแล้วมันกระทบจิตใจเราก็อย่าเอามาใส่ใจนะเก็บเอาแต่สิ่งที่รักและจริงใจมาพูดแล้วน่าฟังพยายามฝึกและกล้าแสดงออกคิดว่าบนเวทีที่หนูยืนอยู่ มันเป็นของหนูนะคะพี่คอยเป็นกำลังใจให้นะคะน้องสาวน้อยนี่คุณเชอรี่ก็มาคอมเมนต์ในเพจของยูกิเพนยูกิอรุโณทัย ยูกิอรุโณทัยก็บอกว่าขอบคุณกับพี่เชอรี่หนูรักพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะ หนูจะไม่ทำให้คนรักหนูผิดหวัง หนูจะตั้งใจฝึกฝนพัฒนาตนเองจ้าโอ้โห เด็กขนาดสิบสามปีนะครับพูดได้แค่นี้มันก็เหมือนกับผู้ใหญ่ที่ผ่านการฝึกฝนมาเช่นเดียวกัน ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้แหละ นะต้องแบบนี้แหละคนเก่ง สุดๆยิ่งกว่าใครว่าเราเท่าไหร่ขอให้น้องคิดบวกไว้เสมอว่าคำพูดเหล่านั้นคือแรงผลักดันให้หนูต้องพยายามและสู้ขึ้นนะคะเขาเรียกว่าแรง พวกหนึ่งก็บอกว่าเขาเรียกว่าแรง แรงผลักดันของคนเนี่ยถ้าคนมาประมาทเราเราก็ต้องเป็นยังไงครับเราก็ต้องฝึกฝนตนเองเพื่อที่จะให้ตนเองนั้นชนะคำพูดของคนอย่าให้คำพูดของคนยิ่งใหญ่กว่าการกระทำของเราวิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรถ้าน้องยูกิเพ็ญผกาน้องยูกิเพ็ญผกาก็ไปแล้วยูกิอรุโณทัยมานี่เราก็ต้องฝึกฝนด้วยความเพียรพยายามคิดว่าไม่มีอะไรเกินความเพียรพยายามทุกคนหกกะไหมนน้ำสนกะไหพาปาชีอ่นตันนากระถางใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันหอดแสงตาต้องหน่วยแก้วในทำให้คนเอาเด้ออีหลายูกิอรุโณทัย ใช่ค่ะน้องเก่งมากถ้าคนมีสำนึกอยู่บ้างต้องสนับสนุนน้องสิถึงจะถูกอย่าเปรียบเทียบกับคนอื่นเพราะทุกคนต้องมาจากการเริ่มต้นแบบนี้ทุกคนเข้าใจตามนี้นะคะ นะครับเราต้องให้กำลังใจเด็กนะครับเด็กสิบสามเด็กอายุแค่นี้เองหนูเก่งมากๆแล้วค่ะหนูเสียงดีมากอีกหน่อยหนูเป็นสาวขึ้นแก้วเสียงหนูจะดีขึ้นไปอีกสู้ๆนะคะสาวน้อยอีกอย่างหนูสวยคมเข้มเหมือนสาวใต้เลยค่ะลูก ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจทำหน้าที่เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์สักวันจะเป็นวันของหนูๆค่ะคนเก่ง น้องได้แค่นี้ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะติดตามตลอดค่ะรักรักรักหนูเก่งนะอายุเท่านี้มีความสามารถเก่งสู้สู้จ้ารักคนที่รักชื่นชอบเราเป็นกำลังใจให้จ้าสาวน้อยคนเก่ง ใช่ค่ะอย่าเอามาเปรียบเทียบกันเด็กเขาจะเสียความรู้สึก นี่ก็แสดงว่าอย่าเอาเด็กคนที่เก่งแล้วมาเปรียบเทียบกับคนกำลังจะฝึกหัดนะครับถ้าจะชกมวยมันก็ต้องเอา มวยแชมป์ราชดำเนิน มาแข่งกันน้ำหนักเท่ากันส่วนสูงเท่ากันอะไรเท่ากันอย่าไปแบกน้ำหนักเลยนะครับเด็กๆเขาไม่ได้แข่งกันแต่พวกเรานี่แหละเอาจับเด็กมาแข่งกันมาเปรียบเทียบกันนะคนนั้นยังไม่เก่งเท่าคนนี้คนนี้เก่งกว่าโอ้ครับคนแล้วคนเล่ารุ่นแล้วรุ่นเล่าพุ่มพวงดวงจันทร์เสียชีวิตไปแล้วก็มีราชินีลูกทุ่งคนใหม่ขึ้นมาแทนเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีการสืบทอดทางวัฒนธรรม ใช่ค่ะคนที่บอกคนที่ออกไปก็ไม่ได้เก่งมาแต่เกิดเช่นกันก็มาฝึกฝนเอาวิชาจากครูบาอาจารย์สักวันหนูก็ต้องเก่งเหมือนแต่ในแบบฉบับของหนูแต่ไม่ต้องไปแข่งกับใครหนูจะแสงสว่างให้เสียงวิหคค่ะ นะครับยูกิ อรุโณทัยก็จะเจิดจ้าส่องสว่างบนเวทีเสียงวิหค สักวันถ้าผมมีโอกาสก็จะไปชมเช่นเดียวกันครับพี่น้อง <coughs> อย่าเอาคำเว้าที่บ่รู้ความมาใส่ใจแนวใดสิดัง entertain หน้าเวทีไปเลยลูก เป็น เอ่อเป็นดังของ ของหนูได้ใจอะไรแม่แม่ล้านอ๋อนะครับได้ใจแม่ไปแล้วนะครับล้านเปอร์เซ็นต์แล้วสู้ๆเราสู้ๆลาขยันอดทนเท่านั้นฝันของเราก็จะเป็นจริงสู้อีลาเมื่อไผเก่งมาแต่เกิดแค่นี้หนูก็เก่งเกินอายุแล้วล่ะค่ะหนูค่อยเป็นค่อยไปลูกเดินไวไปล้มเจ็บแล้วนะคะคุณหนูแม่ทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ตลอดไปสู้ๆนะคะ น้องยูกิสวยและเก่งมากค่ะทุกคนในเสียงวิหคก็น่ารักทุกคนรักเสียงวิหคนะคะสู้สู้ๆนี่ก็เป็นคอมเมนต์มาดูคอมเมนต์แฟนตัวยงคนหนึ่งบอกว่า บ่ได้บ่ได้เก่งมาแต่เกิดเด้อ ถ้าคือกันก็เอาผัวเอาเมียคนเดียวกันทั่วพวกเจ้าว่าไหมน้องยี่สิบสามปีเขาเทมได้เท่านี้อีกปีสองปีพวกเจ้าทาเบิง น้องอยู่ไว้น่ารักพวกเจ้าเป็นแนวไหนทำใจบ่ได้ก็ไปกลหัวบวชซะ <laughs> นะครับคนนี้ก็อ่ะว่ากันไปก้าวทีละก้าวแล้วมั่นคง ค่ะรับแต่พลังบวกหน้าน้องพลังลบอย่าไปเอาเป็นธรรมดาครับเมื่อเราทำอะไรผมพูดประจำว่า เมื่อเราทำอะไรเราก็ต้องคิดไว้สามประการหนึ่งหนึ่งเราทำอะไรลงไปก็มีคนชอบ สรรเสริญเยินยอเพราะว่าชอบเรา สองมีคนชัง มีคนตั้งหน้าตั้งตามาชังก็มีมันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องของเขา นะครับสามพวกเฉย เฉยๆใครจะเป็นใครจะดีใครจะร้ายก็ไม่สนใจไม่ได้มาหาข้าวให้ฉันกินฉันก็เฉยเอาไว้เขาเรียกมีชอบมีชังมีเฉยมีคนสามประการ การนินทากาลีมันเป็นเรื่องธรรมดาการสรรเสริญเป็นเรื่องธรรมดานินทาสรรเสริญเป็นของคู่กัน ห้ามเพลิงไว้อย่าให้มีควันห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องไสห้ามอายุให้หันคืนเล่าห้ามเหล่านี้ไว้ได้จึงห้ามนินทาอันนินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำดังเอามีดไปกรีดหินแม้แต่องค์ปฏิมายังราคินมนุษย์เดินดินรือจะสิ้นคนนินทา ยังไงน้องยูกิ อรุโณทัยก็อย่าได้ไปใส่ใจ เราห้ามปากคนไม่ได้แต่เราก็ห้ามใจของเราไม่ให้โกรธได้ เราก็อย่าไปใส่ใจมากนักอะไรที่มันเป็นพลังลบเราก็เก็บมาดูซิว่าเอ๊ะมันจะสามารถแก้ไขทำให้ชีวิตของเราพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปได้ไหมถ้ามันพัฒนาได้เราก็เอาคำคอมเมนต์เหล่านั้นมาพัฒนาตัวเองเพื่อก้าวไป ถ้ามันไม่ได้เราก็ถือว่าเป็นพลังหนึ่งที่ท้าทายมันเสมือนขุนเขาอันสูงใหญ่ตั้งตระหง่านรอให้เราปีนขึ้นไปอยู่บนยอดเขานั้นให้ได้ จงเอาพลังลบเหล่านั้นกลายเป็นพลังบวกเสริมพลังของเราให้ก้าวเข้าไปข้างหน้าก้าวเข้าไปข้างหน้าก้าวไปทีละขั้นไต่ขึ้นไปบนยอดเขาทีละขั้นสุดท้ายเราจะต้องไปยืนอยู่บนยอดเขาดังแน่นอนครูเนาว์เล่าทุกเรื่องก็ให้กับขอให้กำลังใจแฟนๆหมอลำเสียงวิหค ให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหคให้กำลังใจเหล่า เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคให้กำลังใจน้องยูกิอรุโณทัยผู้ประดุจดังแสงอาทิตย์ในเวลาเที่ยงวัน สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาลนันจักรวาลจงช่วยอำนวยอวยพรให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายน้องยูกิ อรุโณทัยหมอลำเสียงหกนกพงศกรตลอดจนท่านทั้งหลายในสากลพิภพ จงมั่งมีสีสุขทุกคนกินใยบกจกใยลงใยเขินเป็นหาดใยขาดเป็นวังเชยทุพวังเชยมังคลังเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินถงให้ห้องใสดังทองในเบาให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึง นอนหลับก็ให้เงินพันนอนฝันก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนยางแกงแขนไก่ได้เงินล้านหลายหลายล้านหลายล้านมั่งมีสีสุขทุกคู่ทุกคน เฮ็ดคลิปนี้แล้วจบผมก็จะไปให้กำลังใจหมอลำรัตนศิลป์อินตาตยราชที่บ้านสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานีซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องยูกิ อรุโณทัยบ้านเกิดของหมออำหมอลำอามน้อยโรจนันท์ นะครับสุดท้ายนี้ไว้เพียงแค่นี้สวัสดีทุกๆคนครับโชคดีมีชัยครับ